ความผิดครั้งแรก ก็จะเป็นเหตุที่
อืม
ศาลเอามาใช้ประกอบดุลพินิจในการลงโทษได้
ค่ะ
คดีอาญาก็อาจจะมีช่องทางที่ อาจจะลงโทษจำคุกและปรับโทษจำคุกให้รอลงอาญาแล้วก็ปรับอย่างเดียวอะไรพวกนั้น
อืม
อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องค่าเสียหายเขาฟ้องเป็นสองอย่างได้นะครับ ทางอาญาด้านหนึ่งทางค่าเสียหายด้านหนึ่งเป็นด้านแพ่ง
ค่ะ
เขาฟ้องเรียกค่าเสียหายมาศาลก็จะดูว่าตกลงแล้วค่าเสียหายเกิดขึ้นเท่าไหร่ ทีนี้ย้อนกลับมาดูว่าไอ้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเราประมาทแค่ไหนเขาประมาทแค่ไหน
อืม ค่ะ
ถ้าเขาประมาทฝ่ายเดียวเราไม่ต้องจ่ายนะครับ
อืม
ถ้าเรามีส่วนประมาทศาลก็จะกำหนดให้เราจ่ายตามสัดส่วนของความประมาทที่เกิดขึ้น
ค่ะอืม
อันเนี้ย ก็น่าจะมีทางออก เพราะฉะนั้นเวลาเจรจากับเขาก็อาจจะต้องย้อนเข้าไปคุยลักษณะนี้ครับว่า คือ ช่วยเหลือได้ แต่ไม่ใช่มากจนกระทั่งเราไม่มีปัญญาที่จะจ่ายได้
ค่ะ อืม
อันนี้ ก็จำเป็นที่ต้องปล่อยให้ดำเนินคดีกันไป
ค่ะ
แล้วให้ศาลใช้ดุลพินิจ
อืม
แล้วเรื่องที่เจรจากันกับสิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องบอกศาลด้วยนะครับว่าเขาเรียกร้องจนกระทั่งเราไม่มีปัญญาจ่ายไม่สามารถจ่ายได้
อืม
เราจ่ายได้เท่าไหร่เสนอไปตรงนั้นด้วย
ค่ะ
ศาลก็จะได้เอาไปประกอบการใช้ดุลพินิจของศาลได้ด้วยครับ
อืมนะคะคือไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าไม่สบายใจและถูกดำเนินคดีอะไรขึ้นมาเนี่ยร้องขอให้ศาลจัดทนายความให้คุณด้วยก็ได้
อืม
จะได้มีทางออกมีข้อแนะนำที่ดีขึ้น
นะคะ
นะครับ ให้เกิดความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่าย
อืมลองดูนะคะ
ครับ
ครับขออนุญาตครับไอ้
ค่ะเชิญค่ะ
ที่ไอ้ รถชนนี่มัน ผมมันอยู่ผิดเลนนะครับ แต่มันอยู่หน้าบ้านผมพอดีนะครับผมจะ
อ๋ออยู่ผิด
ครับ
เลี้ยวเข้าบ้าน
เลน
เราเปลี่ยนเลนมาก็นั่นน่ะที่บอกว่าคุณเปิดไฟหน้าไว้ แต่คุณก็มีส่วนประมาท
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะชัดแล้วว่าคุณประมาทพอเลี้ยวเข้ามาอยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้สัญญาณที่ให้เนี่ยมันเพียงพอหรือไม่เพียงพออย่างไร
อืม
ก็เป็นเหตุที่ศาลจะใช้ดุลพินิจประกอบนะครับ
ค่ะ
คือถ้าคุณจะเลี้ยวแล้วคุณเข้าไม่ได้ทำไมคุณไม่จอดรออีกฝั่งนึง
อืม
แล้วปล่อยให้รถเขาวิ่งผ่านไปซะก่อน พอทางโล่งเข้าบ้านได้คุณค่อยเลี้ยวเข้าไป อย่างนี้ก็แปลว่าคุณไม่ประมาท
อืม
แต่คุณเลี้ยวไปขวางทางเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เลี้ยวไปขวางทางเอาไว้ อันนี้อาจจะถือว่ามีส่วนประมาทด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
แต่ก็คงไม่ใช่ประมาท
นะคะ
100% เป็นเฉพาะของเราคนเดียว
ก็รอศาลก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ
ครับ ยังไง ปรึกษาทนายความด้วยก็น่าจะดีนะครับ จะได้มีทางออกที่ดีขึ้น
อืมค่ะ
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดศรีเกษครับ
อยู่ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษก็ไปที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ครับ ไปขอคำปรึกษาจากทางทนายความของสภาทนายความที่นั่งอยู่แถวศาลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะลองไปดูนะคะ
ครับขอบคุณมา
ค่ะ
ครับ
กครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะมีอีกสายหนึ่งนะคะอาจารย์คุณจารุภาค่ะปรึกษาเรื่องของกองทุนฌาปนกิจนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
จะสอบถามอาจารย์ทั้งสองท่านว่า ไอกองทุนฌาปนกิจแถวหมู่บ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันตั้งขึ้นหลายศูนย์แล้วก็มีแบบชาวบ้านหัวหมอเอาคนแก่ไม่มีญาติก็ไปเข้ากองทุน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอตายก็เอาใบตายไปเบิกเงินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมันไม่มีผู้ตรวจสอบว่ากองทุนฌาปนกิจอันเนี้ยเป็นของใครตั้งที่ไหนแล้วมันมีมั่วกันเยอะอะค่ะ
อืม อืม
ตกลงเราจะดูมุมไหนครับดูมุมที่ คนเอาเข้าไปเป็นสมาชิก
ค่ะ
หรือดูมุมของสมาชิกคนอื่นที่เสียหาย
ก็อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาคนที่ไม่มีญาติไปเข้าเราก็ว่าโอเคเหมือนกับเขาช่วยทำศพ
ครับ
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยว่ามันเป็นญาติเราเพราะว่า
แต่เป็นการแสวงประโยชน์
ค่ะ
เรามาทำงานที่กรุงเทพกันหมดแล้วเขาแอบเอาบัตรประชาชนของคุณพ่อ
ครับ อ๋อ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ไปเข้าฌาปนกิจอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างนี้เราจะไปแจ้งตรงไหนให้ฟ้องให้ดูแลยังไงดีอะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าพฤติกรรมอย่างเงี้ยเข้าข่ายไปหลอกลวงฉ้อโกงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวลูกหลานไม่อยู่แล้วไปหลอกตัว
อืม คุณพ่ออืม
คนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านเอาบัตรประชาชนไปทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วพอไปสมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจเนี่ยไปเขียนเงื่อนไขว่าถ้าเขาตายไปใครเป็นคนรับประโยชน์ได้อันนี้ก็ไม่รู้เขียนอะไรลงไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็
ค่ะ
ถ้าเรารู้ภายหลัง เราในฐานะเป็นทายาทนะครับ อาจจะต้องไปแสดงตัวกับทางฌาปนกิจนี้เพื่อ
ก็ ก็อย่าง อ่า
อืม
ขอรับประโยชน์แทนที่จะให้คนภายนอกที่ไม่มีส่วนได้เสีย
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเขายังแสดงตัวที่จะรับประโยชน์อยู่โดยหาประโยชน์จากตัว คนอื่นซึ่งไม่ใช่ญาติตัวเองเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องแจ้งความกับพนักงานสอบสวนให้เข้ามาดำเนินคดีกับคนคนนั้นครับ
อืม นะคะ
ค่ะแล้วทีนี้กองทุนฌาปนกิจเนี่ยมันมีหลายบริษัทที่ตั้งขึ้นมาแล้วมันไม่มีผู้ตรวจสอบไงแล้วชาวบ้านก็คือ ตรงนี้ก็ทำตรงนี้ก็ทำตรงนี้ก็ทำเหมือนมันมีหลายกลุ่มหลายบริษัทขึ้นมาแล้วมันไม่มีผู้ตรวจสอบอะค่ะ
ครับ
อืม อืม
ก็ถ้าเห็นว่ามันผิดปกตินะครับก็
ค่ะ
ร้องไปยังหน่วยงานที่ดูแลปกครองท้องที่หรือจะไปที่อำเภอที่จังหวัดก็ได้ ไป
ค่ะ
ค่ะ
ร้องขอพบกับพวก ปลัดไปร้องขอพบกับหน่วยงานเกี่ยวกับพัฒนาสังคมพวกนั้นนะครับเขาก็จะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เข้ามาตรวจสอบได้
ค่ะ
อืม นะคะ อยากจะให้ตรวจสอบตรงไหนก็ไปที่
ค่ะ
ใช่
พัฒนาสังคมของจังหวัดนั้นเลยนะคะ
ใช่
อ๋อกรมพัฒนาสังคมนะคะ
ไปที่ศาลากลางนะครับไปติดต่อว่าปรึกษากับทางปลัดว่า
ใช่ อืม
มีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยหน่วยงานไหนรับผิดชอบ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ลองดูนะคะ จะได้ช่วยกันตรวจสอบด้วยนะคะ คุณจารุภา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะ
จริงๆการจะตั้งหน่วยงานเป็นฌาปนกิจขึ้นมาเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตไปจดทะเบียนนะครับจัดตั้งขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ มีเงื่อนไขมีกฎกติกากฎหมายเข้ามาควบคุมหมดถ้าจัดตั้งไม่ชอบเนี่ยโทษจำคุกนะครับ
อืมอืม ค่ะ อ๋อ ถือว่าฉ้อโกงไหมคะแบบนี้
ตัวฉ้อโกงก็คือถ้าคุณไม่จัดตั้งแล้วคุณมาหลอกเก็บเงินเขาแล้วถึงเวลาไม่จ่ายอย่างเงี้ยอาจจะไปหลอกมันถ้าฉ้อโกงต้องมีหลอกลวงด้วย
อืม อืมอืมอืมอ๋อค่ะ อืม ค่ะ แล้วแบบนี้ล่ะคะ
นะครับ
อยู่ๆเอาชื่อคนอื่นใส่เข้าไป
อันเนี้ย
ไม่ใช่ชื่อลูกชื่อหลานแบบนี้
อันนี้ก็จะมีว่าไปหลอกตัว
อืม
ผู้ตายยืมเอาหลอกเอาบัตรเข้ามาแล้วไปแสวงประโยชน์
ค่ะ อืม
พอแกตายขึ้นมาก็ไปขอรับเงินเหมือนญาติไม่เดือดร้อนแต่จริงๆ
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวเงินที่ได้รับจากสมาคมเนี่ยต้องจ่ายให้กับทายาท
อืม
บุคคลภายนอกที่ไม่มีส่วนได้เสียเนี่ยไปเอาประโยชน์จากตัวคนตายเนี่ยตรงนี้ไม่ได้นะครับก็เหมือนจะไปหลอกสมาคมไง
ค่ะ อืมนะคะ ใช่นะคะ
อันนี้ก็แจ้งความดำเนินคดีได้
ช่วยกันตรวจสอบดีกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ
มีอีกสายหนึ่งค่ะ คุณศิริรัตน์นะคะ เรื่องของที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อยากสอบถามเกี่ยวกับที่ดินค่ะ
ค่ะ
พอดีพ่อของแฟนเนี่ยก่อนตายเขามีลูกสี่คนแล้วคราวนี้คนโตน่ะคือเหมือนเขาแยกครอบครัวไปแล้วแบบเขาก็คือว่าไม่ห่วงคือเหมือนเขามีแล้วเขาก็เลยยกให้ลูกสามคนพอพ่อตายเสร็จสรรพแล้วลูกชายคนกลางเนี่ยเป็นคนดูแลพ่อทั้งหมดเลยแล้วเขาจะมาขอแบ่งที่อย่างเงี้ยเรายกให้เขาได้ไหมคะ
ค่ะ อืม อืม
ลูกชายคนกลางคือลูกของคนตายนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้มีลูกอยู่4คน คนโตเท่ากับสละมรดก
ค่ะ
ที่เหลืออีก 3คนมีสิทธิ์ได้รับมรดก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น3คนนี้จะได้รับส่วนเท่าๆกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะขอรวบยอดเพียงคนใดคนหนึ่งก็ต้องให้อีก2คนได้ให้ความยินยอมด้วย
ค่ะ
ถ้า2คนไม่ยอมต้องแบ่งสัดส่วนเท่าๆกันเอา3หาร
ค่ะ
อืม
อันนี้อยู่ที่ข้อตกลงครับต้องไปคุยกัน ถ้าตกลง
ค่ะ
แล้วหมายถึงแบบจะยกให้พี่คนโตนี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ ยกให้พี่คนโตพี่คนโตสละแล้วเนี่ย ที่สละนี่มีบันทึกสละ
อ๋อคือไม่มีสิทธิ์นึกว่าแบบประมาณว่าเหมือนแบบเขาอยากได้อีกอะคือเขาจะมาขอแบ่งขอมาแบ่งบ้านด้วยอยู่ครึ่ง
อ๋อตัวพี่คนโต
ค่ะ
นึงอะไรเงี้ย
พี่คนโตจะย้อนกลับมาขอแบ่งด้วยหลังจากพ่อตายแล้วเนี่ยนะครับ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นสละเขามีบันทึกสละ
อืม ค่ะ
เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างถูกต้องไหม ถ้าพู
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยอืม
ดลอยๆไว้ตอนนี้มันก็อาจจะบังคับเขาไม่ได้เพราะ
จ้ะ
ค่ะ
ฉะนั้นหลังจากเจ้ามรดกถึงแก่ความตายไปลูก4คนมีสิทธิ์ได้รับส่วนเท่าๆกัน
อ๋อ
อืมนะคะ
อ๋อ
ก็ต้องเอา 4หารครับคนใดคนหนึ่งรวบยอดไม่ได้
คือ อืม ค่ะ สละต้องมีหนังสือ
อ๋อ
ต้อง
เอกสารชัดเจน
ใช่แล้วตอนนี้ถ้าจะไม่เอาก็ตกลงกันให้ชัด
อืม
เพื่อความปลอดภัยก็อาจจะใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่วยมาไกล่เกลี่ยแล้วก็บันทึกข้อตกลงให้ด้วยใครจะเอาหรือไม่เอาถ้าตกลงไม่ได้เอา4หารครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้องแบ่งให้เท่าๆกัน
ค่ะ แสดงว่าต้องคุยกันใหม่หมดสำหรับพี่น้อง
ใช่
อ๋อ
ใช่
นะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วคือหมายถึงอะไรอ๋อคือว่าเขาโอนกันเรียบร้อยแล้วสามคนเนี่ยค่ะ
อ๋อ ไปโอนกันแล้ว
โอนแล้ว
อืม
โอนกันแล้วสามคนพ่อนี่โอนให้หมดแล้วสามคน
อ๋อช่วงพ่อยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
พอตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ตอน
โอนพ่อโอนให้ตอนพ่ออยู่หรือว่าพ่อเสียแล้วลูก
อืม
พ่ออยู่ค่ะพ่อ
3คน
พ่ออยู่
อยู่โอนให้หมดเลยลูกสามคน
ตอนพ่ออยู่ อ๋อถ้าพ่อ
อืม
และอีกคนนึงคือว่าเหมือนแบบเขาบอกเขามีครอบครัวแล้วก็คือ
โอนให้ตอนอยู่เนี่ยไม่ต้องแบ่งแล้วครับ
อืมอืม
ไม่ให้เขามีแล้ว
ครับ
อืมนะคะ
ตอนนี้
แล้วอยู่ดีๆมาวันหนึ่งเขาก็จะมาขอแบ่งบ้านแบ่งนู่นแบ่งนี่อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าพ่อแบ่งตั้งแต่ตอนที่พ่ออยู่
อืม ค่ะ
และวันนั้นพี่บอกว่าไม่เอานะครับ
พ่ออยู่ อ๋อ
พ่อก็เลยจัดการตามนั้น
อืม
วันนี้
ค่ะ
ที่ดินก็จะเปลี่ยนเป็นของน้อง3คนไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อตัวพ่อ ถึงแก่ความตายไปต้องไปดูว่าทรัพย์สมบัติที่เหลือเป็นชื่อพ่อยังมีอยู่หรือไม่ถ้ามีก็เอาทรัพย์สมบัติของพ่อไปแบ่ง
ค่ะ
ในส่วนที่พ่อแบ่งให้น้อง3คนแล้ววันนี้ไม่ใช่ของพ่อ
อืม
แต่เป็นของน้องเพราะฉะนั้นพี่ไม่มีสิทธิ์มารับมรดกของน้องตรงนี้เพราะน้องยังอยู่
ค่ะ
ไม่ใช่ของพ่อแล้วครับแบ่งไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋อแบ่งไม่ได้เห็น
อืม
ครับ
เขาบอกว่าถ้าคนไหนคนน้องคนไหนยินยอมก็คือว่าจะให้ได้อะไรอย่างนี้ก็เลยโทรมา
ค่ะ
ไอ้ยอมนี่ก็คือพอ
ปรึกษา
แบ่งเอง
ให้ไปของน้องแล้วน้องจะให้ใครอันนี้ให้ได้หมดครับ
อืม ค่ะ ใช่นะคะ
แต่ถ้าน้องไม่ให้บีบคอไม่ได้ครับ
ใช่ ตามกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าเราต้องโอนให้เขานะคะ
ใช่
นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ คือโอนให้เรียบร้อยแล้วอยู่ๆจะให้โอนไปให้คนอื่น
ใช่
มันไม่มีทางชื่อเราอยู่ในนั้นแล้ว
ห ลักอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ถ้าให้ตอนเป็น
ค่ะ
จบเลย
อืม
ไปอยู่ที่ใครคนนั้นได้ไปเลย
โอนชื่อใครคนนั้นได้
ครับ
อืม
แล้วก็จะบอกว่าเป็นมรดกไม่ได้คือความรู้สึกของคนทั่วไปของลูกๆนี่มีความรู้สึกว่าอันนี้ของพ่อ
อืม ค่ะ อืม
พ่อเสียเมื่อไหร่มันก็เป็นมรดก
ค่ะ
คำว่ามรดกเนี่ยมันต้องเป็นทรัพย์ที่เป็นชื่อพ่ออยู่ณวันที่พ่อตาย
ค่ะ
ไอตัวที่เป็นชื่อพ่อณวันที่พ่อตายอันนั้นเอามาแบ่ง
นั่นเป็นมรดก
แต่ถ้าพ่อให้ก่อนนั้นไปแล้วเอามาแบ่งไม่ได้ถือว่าขาดตอน
ถือว่าให้ไปแล้วของใครของมัน
ครับ ถูกต้อง
นะคะ อันนั้นนะคะหลักคิดง่ายๆ
ก็ อยากได้แบบไม่ต้องแบ่งก็ขอตอนที่พ่อยังอยู่
นะคะ งั้นดิฉันต้องรีบกลับไปขอพ่อแล้ว
จริงป่ะ
<laughs> นะคะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของ Harlem Shake ที่ไป
<laughs> ครับ
shake กันที่ออสเตรเลียแล้วก็ถูกไล่ออก
ครับ
เพราะว่าผิดเงื่อนไขกำหนดของบริษัทของเขา เขาซีเรียสเรื่องความปลอดภัย
เขาถือว่าอันนั้นเป็นมาตรการเข้มข้นของเขาแหละ
นะคะ แต่ถ้า Komchadluek tv ค่ะ มี Harlem Shake เหมือนกันในห้องส่งเนี่ยแหละค่ะแต่ไม่ถูกไล่ออก
มีด้วย แล้วครับ มีคุณนิริสาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีค่ะ ดิฉันไม่มี
<laughs>
<laughs> นะคะ อันนี้ไม่ถูกไล่ออก เพราะว่ากฎกติกาของที่นี่ของเนชั่นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทที่ออสเตรเลีย
ครับ ก็เรียกว่าเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ
ค่ะ
อันนี้ด้านหน้าฉากที่ออกมาคุยกับท่านผู้ชมอันนี้เป็นผลงานที่ผลิตออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่สื่อสารกับท่านผู้ชมแต่ไอ้ส่วนฮาเลมเช็คตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่อง ภายใน
ค่ะ
เป็นเรื่อง กิจกรรม พักผ่อนระหว่างรอการออกรายการเท่านั้นเองครับ
นะคะ แต่อันนี้ไม่ถูกไล่ออกแน่นะคะ
ไม่มีดนตรี
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราสองคนลาไปเลย แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยชม
ครับ
Harlem Shake ของ Komchadluek tv ไปละกันนะคะ
ใช่ครับครับผม
ค่ะ นะคะ เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas. Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.